สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน มากับสายฝนนะคะ เช้านี้นะคะ น่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนทั้งคืนเลยนะคะ เรามาดูพลังงานของทุกคนในทุกๆวัน เช่นเดิมนะคะ ฟังเป็นสื่อกลาง guideline กำลังใจพลังใจ เพื่อมีภูมิคุ้มกันจิตใจของเราให้เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่น ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกการ support นะคะ ทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามนะคะ การกดไลค์กดกระดิ่งคอมเมนต์กดแชร์ Super Thanks นะคะ การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องนะคะ ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้กันนะคะ เรามาดูซิว่าเรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก2วันนี้คืออะไรนะคะ เรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก2วันนี้คืออะไร ทำสมาธิจดจ่อที่ไพ่ อยากให้ไพ่บอกอะไรนะคะ ควรที่จะระวังหรือว่ามีอะไรสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างเรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานทุกๆคนค่ะ กับเรื่องด่วนจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก2วัน เรามาดูเรื่องราวตื่นเต้นตื่นเต้นกันดีกว่านะคะ กับบรรยากาศแบบนี้ ขอเรื่องด่วนจริงๆค่ะสำหรับทุกๆคนในอีก2วันนี้ที่คุณกำลังที่จะได้เจอ เรื่องด่วนจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน King of Cups นะคะ การมาของใครบางคนจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นนะคะ อบอุ่น ผูกพัน มีเสน่ห์นะคะ ถูกใจ ชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีก คุณกำลังที่จะได้พบเจอใครที่ถูกใจนะคะ ที่ชอบรู้สึกถูกชะตา เรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก2วัน The High Priestess ค่ะ บางท่านอาจจะได้รับรู้รู้สึกคิดถึงใครบางคนนะคะ เป็นพลังงานของความลึกลับน่าค้นหา พลังงานของธาตุน้ำที่กำลังขับเคลื่อนมาหาคุณ คุณอาจจะรู้สึกถึงใครบางคนนะคะ ที่คนคนนี้ทำไมรู้สึก nice รู้สึกอบอุ่นจังเลยนะคะ หรือฝันหรือรู้สึกถึงนะคะ ฝันถึงรู้สึกถึง ดึงดูด อยากที่จะมอง อยากที่จะส่องนะคะ แบบนี้ หรืออาจจะมีตอนนี้มีใครที่อยู่ไกลจากคุณค่ะ คนคนนั้นอยู่ไกล คนคนนั้นที่คุณและเขาเคยเจอกันแล้ว แล้วมีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ดีๆ เขารู้สึกถึงคุณ เขาฝันถึงคุณนะคะ อารมณ์เหมือนรู้สึกถึง นึกถึงนะคะ แบบนั้น เรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก2วัน อีก2วันนี้บางท่านอาจจะนะคะมีอารมณ์เรื่องของความอึดอัด อ่อนไหว เซนซิทีฟบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ หรืออะไรที่มันอึมครึมน้อยๆนะคะอาจจะด้วยบรรยากาศด้วยอาจจะด้วยเรื่องของ emotion นะคะ emotional บางสิ่งบางอย่างอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างนะคะแล้วก็บางอย่างอาจจะรู้สึกว่าเป็นไปอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะอะไรที่มันดูนิ่งๆดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นปล่อยวางก่อนนะคะดึงสติสมาธิของเรากลับมาเบนความสนใจไปสิ่งอื่นนะคะมันอาจจะเกิดเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเงียบจังเลยนะคะนิ่งจังเลยเกิดขึ้นนะคะยังไม่เห็นอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก2วันค่ะ1ไม้เท้า passion ค่ะ passion ความหลงไหล passion การจุดไฟปลุกไฟนะคะในตัวเองนะคะอาจจะมีใครเข้ามารู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึก spark นะคะ spark รู้สึกเอะใจเอะใจรู้สึกมี passion บางอย่างหรือคุณกำลัง เขาเรียกว่าหา passion อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้เช่นมันอาจจะรู้สึกว่าคลุมเครือมันอาจจะรู้สึกนอยอาจจะรู้สึกเงียบอะไรบางอย่างนะคะปิดโหมดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแต่มีอะไรเข้ามาทำให้คุณเอะใจนะคะสายสัญญาณบางอย่างทำให้เราเอะใจนี่คือ1ไม้เท้า passion มันคือไฟล้วนๆเลยนะคะมากับ1ไม้เท้าที่มันแตกยอดออกไปมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความหลงไหลบางอย่างที่คุณกำลังที่จะได้เจอเช่นอาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณเอะใจแล้วรู้สึกดีรู้สึก เทใจไปแบบนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะคืออะไรเกิดขึ้นเขาใช่หรอใช่หรือเปล่าเขาต้องใช่แน่เลยแต่รอบนอกสถานการณ์รอบนอกมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เลยมันไม่ได้คลิกมันไม่ได้คุยนะคะมันไม่ได้ออกเดทอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะนั้นก็ต้องระวัง เรื่องของ passion ด้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นแต่อะไรที่รู้สึกว่าช่วง2วันนี้มันรู้สึกเบื่อรู้สึกน้อยอย่างเช่นวันนี้อากาศฝนตกแต่เช้าเดินทางไปลำบากทำงานก็รู้สึกอึมครึมน้อยๆก็ต้องหาพลังใจ passion 1ไม้เท้าฮิวใจตัวเองค่ะฟังเพลงหรือ กระโดดโลดเต้นนะคะหรือว่าตั้งเป้าหมายว่าเย็นนี้จะไปยิมนะคะไปเล่นกีฬาเต้น cardio นะคะหรือว่าไปเดินห้างชิลๆหรือว่ารีบกลับเพื่อที่จะอาบน้ำอ่านหนังสือหรือว่าดู Netflix อะไรแบบนี้ซีรีส์นะคะแบบนี้นะ1ไม้เท้านะคะ เรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก2วันค่ะมาดูกัน7เหรียญนะคะ อาจจะได้คิดไตร่ตรองอะไรให้ดีก่อนนะคะจะทำอะไรช่วง2วันนี้ค่ะอาจจะต้องมีเหตุที่คุณจะต้องคิดทบทวนประมวลผลว่ามันจะออกมาดีไหมอะไรยังไงนะคะในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะการคิดตัดสินใจให้ดีๆนะคะหรือว่าการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างการทำงานเพื่อที่จะสร้างงานสร้างเงินขึ้นมานะคะหรือว่าจะทำอะไรก็ต้องคิดประมวลผลนะคะนิ่งแล้วก็ใช้เวลากับมันนะคะสนใจกับสิ่งนั้นที่เราทำได้ก่อนนะคะ เรื่องด่วนจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะห้าไม้เท้านะคะระวังเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะ ความขัดแย้ง อารมณ์ ความโมโห อะไรที่วู่วามนะคะ ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะอย่างที่7เหรียญออกมาว่าคิดประมวลผลใจเย็นนิ่งๆก่อน เพราะถ้าเกิดการความใจร้อนนะคะ หรืออะไรที่วู่วามเกินไปก็จะเกิดเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ความขัดแย้งอารมณ์บางสิ่งบางอย่าง หรือว่าความขัดแย้งภายในใจของตัวเอง คิดอยู่คนเดียวว่า เอ๊ะ มันจะ ได้ไหม มันจะเป็นทางออกยังไง มันจะได้ดังที่เราวางแผนไว้หรือเปล่า คิดไปหรือเปล่านะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือความขัดแย้งกับตัวเองนะคะ สับสนนะคะ ตีกับความคิดตัวเองมากไปนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพเรา เรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก2วัน อัศวินไม้เท้าลุยหน่อยนะคะ ช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์หม่นหมอง เศร้าหมองหรืออะไรหน่อยๆ ก็ลุยหน่อยนะคะ ฮึบหน่อย บางท่านรู้สึกว่าฮึบมากช่วง2วันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ๆมันกระตุ้นนะคะ กระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นในการทำงาน การทำธุรกิจ การเริ่มต้น การทำสิ่งใหม่ๆ การสิ่งที่ท้าทายนะคะ ยิ่งมีอะไรที่อุปสรรคเข้ามาแล้วก็แหมยิ่งท้าทายความสามารถของคุณเหลือเกินนะคะ นั่นแหละจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นั่นแหละจะทำให้คุณได้เรียนรู้กับอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะผู้ชนะนะคะ ศึกสงครามอัศวินไม้เท้านะคะ ได้รับชัยชนะ ได้รับสิ่งที่รอคอยนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าต้องจัดการต้องลุยหน่อยละนะคะ ลุยมาอย่างไฟเลยทีเดียว แล้วมันก็จะเกิดเรื่องของการแตกดอกออกผลนะคะ ในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ ลุยหน่อยค่ะ 2 วันนี้นะคะ จัดการกับตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลุยต่อไปได้เลยนะคะ บางท่านมีพลังมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ 9เหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยความรักที่ดีคนที่ดีเข้ามานะคะ ถ้าจะมีใครมาจีบมาคุย มาทำให้คุณ spark นะคะทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณรู้สึก เอะใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใช้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นก่อน ค่อยเรียนรู้กันแบบเพื่อนใจเย็นไปก่อนนะคะ ความสามารถในตัวตนของคุณเอง ศักยภาพ ความฉลาด ความเก่ง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินคือคุณเป็น9เหรียญแล้วนะคะ ความสุข ความเรียบหรูดูดี มีเสน่ห์ในตัวตนของทุกๆคน มีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์ แต่ขาดหนึ่งอย่างคือการแต่งงานสร้างครอบครัว ความมั่งคั่งในชีวิตนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณต้องการและรอคอย เพราะนั้นถ้าช่วงนี้จะเริ่มต้นนะคะ กลับมาทำอะไรนะคะ เริ่มเลย กลับมาทำเลยค่ะ แล้วก็ลุยต่อไปได้เลยนะคะ สิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่เบื่อนะคะ แล้วก็ไม่หน่อยกับตัวเองด้วยกับบางอย่างนะคะ ในช่วง 2 วันนี้ ราชาเหรียญนะคะ เตรียมรับสิ่งที่คุณรอคอยอย่างมั่นคง มั่งคั่งได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองวัตถุนิยมที่คุณต้องการและรอคอยนะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่ได้มาคือจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองจริงๆ อย่าเพิ่งท้อต่อไปในช่วง 2 วันนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอใครที่เขาว่ามีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ energy คล้ายคุณแล้วก็เหมือนคุณในเรื่องราวของความรัก หรือบางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอย support คอยให้กำลังใจ นะคะ หรือว่าที่ปรึกษาบางสิ่งบางอย่าง บางท่านกำลังลงทุนนะคะ บางสิ่งกับตัวเอง เช่นลงทุนการเรียนรู้ ลงทุนเรื่องของการตลาดบางอย่างนะคะ ก็คือหยิบจับอะไรช่วงนี้ก็รู้สึกว่าคิดเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าลงทุนในระยะยาวนะคะ หรือว่าเริ่มต้นแก้ไขอะไรใหม่ๆชีวิตให้กับตัวคุณเองนะคะ แล้วความมั่งคั่งจะไปไหนเสีย นี่คือราชาเหรียญนะคะ บางท่านเตรียมตัวที่จะเป็นเศรษฐีนีนะคะ ในอนาคตได้เลยนะคะ อีก2วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ 4ไม้เท้า คุณอาจจะได้ออกเดท หรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าแฮปปี้ มีความสุข มีเสน่ห์กับตัวเองเหลือเกิน รู้สึกว่าช่วงนี้สวยขึ้นนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้สวยขึ้นนะ รู้สึกว่าช่วงนี้แบบมันมีเสน่ห์ มันมีความสุขไงไม่รู้ ถึงแม้อากาศมันจะไม่โอเค แต่บางท่านโอกาส ถ้าอากาศไม่โอเค หรืออะไรหน่อยๆ ก็ต้องลุกขึ้นมานะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองปัดเป่า energy เก่าๆออกไปเนาะ แต่สิ่งนั้นก็ตามค่ะ มันจะทำให้คุณได้พบเจอกับบางสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือการออกเดท หรือได้พบเจอความมั่งคั่งมั่นคงในอนาคตนะคะ ได้วางแผนบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง บางท่านได้เขาเรียกว่าออกงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ หรือว่าได้รับความสุข ได้รับข่าวดีจากบางสิ่งที่รอคอย บางท่านเขาเรียกว่าได้พบเจอคู่ชีวิตเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คือช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ดีๆมากๆในเรื่องของการงาน การเติบโตเรื่องของการงานที่โดดเด่นออกไป การเติบโตในเรื่องของการเงินที่จะตามมาเช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เสนองานให้โปรเจกต์ให้นะคะ support ให้บางอย่าง ในเรื่องของการงานนะคะ บางท่านรู้สึกว่ากำลังหยิบจับอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่าเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ก็ลุยเลยค่ะ ได้เช่นกันมีโอกาสที่จะได้เงินมาจากงานที่ทำอย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็เรื่องราวของความรัก คุณอาจจะมีใครเข้ามาจีบคุณมากเกินกว่า1คน อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณผูกพัน ตัดไม่ขาดนะคะ แต่ก็ยังคงในความรู้สึกดีๆต่อกัน คีปความเป็นเพื่อนนะคะ แต่บางท่านอาจจะเขาเรียกว่า พบเจอกับใครบางคนคุยๆแล้วถูกคอก็ยังคุยๆอยู่ในช่วงนี้นะคะ คุยไปก่อนนะคะ สี่ไม้เท้า ตำแหน่งหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่จะเกิดขึ้นด้วยบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้นะคะ หรือบางท่านได้รับข่าวดีในเรื่องของงานแล้วในช่วงนี้ 2 วันนี้นะคะ การรอคอยนะคะ การรอคอยการวางแผนนะคะ ในชีวิตที่จะมาถึงนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ไม่นานเกินรอคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งที่ดีเสมอ อดใจรอหน่อยนะคะ เรื่องด่วนจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านกำลังต้องการ 9ถ้วยนะคะ ความรักที่สมบูรณ์แบบความรักที่อบอุ่นนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครที่เขาเป็นคนที่โสดนะคะ โสดจริงๆ คุณโสดเขาก็โสดค่ะนะคะ ใครที่ไม่โสดคุณสามารถตัดจบได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดใจให้คนอื่นเข้ามานะ 9เหรียญมีใครคนหนึ่งรอคอยคุณอยู่นะคะ คนโสดนะ มีใครที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นหนุ่มสาวที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย และเป็นหนุ่มโสดด้วยนะคะ หนุ่มโสดสาวโสดที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ารอคอยในเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการ support มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support ดูแลนะคะ บางท่านอยู่นะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักแล้วก็นับถืออยู่แล้วนะคะ ราชาไม้เท้า King of Wands นะคะ ไฟแห่งการทำงานในช่วงนี้ลุยต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ ราชาไม้เท้าผู้เก่งในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ มีไฟเรื่องของพลังนะคะ แล้วก็สามไม้เท้านะคะ อนาคตที่จะมาถึงที่เกินกว่า 2 วันสิ่งที่คุณรอคอย ถ้าเป็นธุรกิจที่เติบโตยิ่งใหญ่แล้วก็แน่นอนค่ะ 2 วันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้อย่างใจหวังนะคะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนี่คือเป้าหมายนะคะ 3ไม้เท้า เป้าหมายอย่างอนาคตที่แบบรู้สึกว่าฉันไม่ได้มาเล่นๆนะ ฉันไม่ได้ทำเล่นๆกับชีวิตของฉันที่ฉันสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ได้สิ่งของคุณก็ไม่ได้สิ่งนั้นโดยเล่นๆเช่นกัน เพราะว่าเวลาที่มันเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นอย่างกะทันหันมากๆ และมันจะมีคุณค่าในตัวตนของมันเองนะคะ ระวังสิ่งที่อะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ระวังเรื่องของการพูดคุยนะคะ กับใครบางคนที่เขามีความฉลาดเฉลียว แล้วก็มีความเก่งกับคุณนะคะ แล้วก็พลังงานของ สุภาพบุรุษขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ปล่อยจอยไปกับความรู้สึกคุณอาจจะรับมือกับ ชายหนุ่มหญิงสาวนะคะที่มีความเก่งมีความสามารถในเรื่องของการพูดคุยกับคนการ contact กับคน friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ และบางท่านเขาเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายนะคะ องค์กรใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน หรือว่ากำลังได้เห็นแววในเรื่องของงานและจะได้แบบทำงานตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าเจ้านายใหม่จะเป็นยังไงเจ้านายใหม่ของคุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เก่งแล้วก็มีไฟเรื่องของการทำงานนะคะ มีการชัดเจนในตัดสินใจอะไรได้ดีนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังนะคะ แต่ก็ต้อง เข้าใจในไลฟ์สไตล์ของความเป็นผู้นำนะคะ ก็คือเขามีความเขาเรียกว่าบ้างานเก่งในเรื่องของงานนะคะ ก็คือมีหัวคิดวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในเรื่องของงานการเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นี่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบ ทำงานในด้านนี้ แล้วก็เข้าไปในด้านนี้ เขาชอบคนที่มีความเก่งมี passion ในเรื่องของงานนะคะ และถ้าคุณเข้าขาหรือว่าแบบเคมีถูกกันกับงานแล้วก็กับเจ้านายใหม่คุณจะรู้สึกว่าไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในระยะยาวนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องด่วนจริงๆของคุณใน2วันนี้นะคะ จะตัดสินใจอะไรคิดประมวลผลก่อนนะคะ บางอย่างก็จะต้องปล่อยวางเนาะ ปล่อยวางลดเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนลงนะคะ หาสิ่งใหม่ๆ passion ใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ คิดประมวลผลให้รอบคอบแล้วก็ลุยต่อไปได้เลยถ้าจะทำอะไรนะคะ โดดเด่นเรื่องของการงานการเงินความรักที่เข้ามาเรื่องของการเงินบางอย่างอาจจะต้อง อาจจะเหนื่อยหน่อยล้าหน่อยแต่ก็มีสิ่งที่ผ่านพ้นไปได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอย support นะคะ มีผู้ให้คำปรึกษานะคะ หรือว่า จะทำอะไรนะคะ ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะนะคะ ถ้าใครจะลงทุนอะไรแล้วก็ระวังนะเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยนะคะ ปรึกษาสถาบันการเงินธนาคารนั้นดีกว่านะ อย่าเชื่อใครง่ายๆนะคะ คุณอาจจะเจอใครที่เขาฉลาด นะคะ ฉลาดในการเข้าหา ฉลาดในการพูดนะคะ ต้องระวังนะคะ ช่วง 2 วันนี้นะคะ เรามาขอ Oracle ค่ะสำหรับนี้กันค่ะ New Opportunity หาทางเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ วิ่งเข้าหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง Ring นะคะ A marriage will take place ไม่นานเกินรอค่ะ คุณกำลัง คือบางท่านบอกเลยว่าคุณกำลังได้ก้าวสู่ step ของ The Sun Happiness and Well-being ความสุข และสิ่งดีๆเริ่มขึ้นแล้วนะคะ พบเจอความรักความสุขความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ถูกขอแต่งงานนะคะ อีกไม่นานเกินรอค่ะ ได้พบเจอคู่ชีวิต Romantic Partnership นะคะ ที่จะเข้ามานั่นเองนะคะ ได้มั่นหมาย ได้พบเจอคนที่ดี บางท่านอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีแล้วนะคะ บางท่านก็เพิ่งได้รู้จักนะคะ เรียนรู้กันไปก่อน The Sun ความสุข ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Energy ดีนะ ช่วงนี้ แต่ก็ระวังเรื่องของอารมณ์บางอย่างก่อนนะคะ Well ค่ะ ว้าว บางท่านอาจจะได้เงินก็ได้นะคะ อีก 2 วันนี้นะคะ ได้รับเงินก้อน หรือว่ากำลังวางแผนสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวคุณเองนะคะ ในระยะยาวก็มีโอกาสเช่นกัน การลงทุนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสวางแผนเราให้ดี คิดประมวลผลให้ดีจะทำอะไรนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะได้เขาเรียกว่าค้าขายในช่วงนี้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ2วันนี้นะคะ ลุยนะคะ มีพลังนะคะ ขอคำตอบของไพ่สำหรับนี้หน่อยค่ะ Compromise นะคะ การประนีประนอมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะต้อง ตึงเครียดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ประนีประนอมค่ะ พูดคุยหาทางออกปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาบางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่า คิดมากกับตัวเองนะคะ ลองประนีประนอมก่อนหรือว่าลองคุยก่อนนะคะ ใจเย็นเนาะ Don't stop ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ลุยได้เลยนะคะ ความฝันคุณคืออะไร หน้าที่การงานของเราคืออะไรวันนี้นะคะ อะไรที่มันหน่อยๆ อะไรที่หน่อยๆ อะไรที่ต้องทำแล้วก็ลุยเลยที่มันจำเป็นนะคะ ท่านน้อยมากใช่ไหม เดี๋ยวฉันหาสิ่งอื่นที่ฉันทำให้มีความสุขดีกว่า ให้ตัวเองมีความสุขดีกว่า ฉันจะไม่หน่อยนะคะ บอกตัวเอง It's up to you ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องของชีวิตการงานการเงิน การเดินทางเส้นทางชีวิตทุกอย่าง ถูกอยู่ที่คุณตัดสินใจ ถ้าคุณตัดสินใจเองเป็นทุกอย่าง หาข้อมูลเป็นเรียนรู้อะไรทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเป็นคุณจะเก่งมากๆ แล้วคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทองเหมือนราชาเหรียญนะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ Within the next few months อีกไม่กี่เดือนค่ะ บอกเลยว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณอาจจะได้พบเจอคนรักคู่รักคนที่ใช่ได้ออกเดทกับคนที่ใช่ ได้มั่นหมายได้วางแผนนะคะ ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือได้พบเจอกับคนคนนั้นสักทีจากที่รอคอยมานานนั่นเองนะคะ สวยงามค่ะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ Remain positive คิดบวกไว้นะคะ อย่าคิดลบเลย เพราะว่าการคิดลบไม่ทำให้เราดีขึ้น ในช่วง 2 วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ขอให้เราใจเย็นและเรามุ่งมั่นกับสิ่งที่เราทำนะคะ คิดบวกไว้ ย้ำเตือนพลังงาน positive ไว้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ นี่คือเรื่องด่วนจริงๆของคุณในอีก 2 วันค่ะ บางอย่างคุณมี sixth sense สัญชาตญาณรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะ หรือว่าในอีก 2-3 วันนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็จะดูมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรง ดูแลสุขภาพกันด้วย จำเป็นของการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็การทานอาหารการนอนหลับนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ วันนี้สวัสดีค่ะ